โอเคครับผมกลับมาเปิดคลิปในรถกันอีกแล้วนะผมทุกๆคลิปนะ Nueng InDy ต้องเปิดคลิปในรถนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะผมตอนนี้เรากำลังจะไปที่ดอยขุนแจ๋นะผมเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง unseen เลยนะผมของอำเภอพร้าวนะผมนี่เราก็มากับพี่ปิ่นด้วยนะครับ นี
นี่ อันนี้คือจุดชมวิว
่ จุดชมวิวเลยนะผมตรงนี้
เดี๋ยวพี่จอดให้ นี่ อันนี้คือจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะเห็นดอยจอมโหด นี่ เป็นจุดที่ สามารถลงได้นะ
ไปถ่ายรูป
ลงได้ใช่ไหม
ลงถ่ายได้
หน่อย
เปิดคลิปปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเช็คอินกันเลยนะผมตรงนี้นะครับ
ไปแชะหน่อย แชะแชะ
ไป เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้
โอ้สวยมาก
นี่
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
สวยมากฮะ
ทั้งสองฝากฝั่ง ข้างบนนั่นจะเป็นหมู่บ้านแม่ปูนหลวงนะคะ เป็น ของคนกาหลวง
จ้า
ฝั่งไหน
ข้างบนเห็นไหมจะเป็นหมู่บ้าน
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ขาว
ใช่ นั่นจะเป็นแม่ปูนหลวง หมู่บ้านแม่ปูนหลวง คือมันเป็นสิน ไม่ใช่เป็นสินค้าดิ
<laughs> เป็นหมู่บ้าน
<laughs> เป็นหมู่บ้านที่เป็นเหมือนกับว่าภูฐานเมืองไทย ที่นั่นจะสวยมาก นี่ดูนี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นป่าเปลี่ยนสีละ ต้องไปทุ่งหญ้าตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นจุดชมวิว
นี่
อันนี้คือเป็นวิวระหว่างทางก็จะเห็นเขื่อนแม่สรวมข้างล่าง แล้วก็เมืองพร้าวทั้งเมือง แล้วก็มีพระอาทิตย์ตรงเนี้ยสวยมาก เห็นไหม
ใช่
นะวิวสวยมาก
วิวสวยมาก เป็นอีกหนึ่งจุด backdrop ที่ถ่ายรูปสวย
คือสวยมากเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งนะผมว่าสวยแค่ไหนผมบอกเลยว่าตรงนี้สวยมากจริงๆนะครับเป็นจุดชมวิวนะระหว่างที่เราจะไปดอยขุนแจ๋นะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เรา ถ่ายตรงจุดชมวิวเมื่อกี้เสร็จนะครับผมเราก็กำลังจะไปที่ร้านอาหารซันฮานะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะผมที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับผมไปลุยกันเลยไหมพี่
โอเคค่ะ ไปเลย เดี๋ยวนะ
ไปเลยจ้ะ
ใช่ <laughs> กำลังเกรงทางอยู่
โอ้ทางก็ถามว่าไปง่ายไหมก็ง่ายอยู่นะครับเหมือนเขาเรียกทางคล้ายๆกับจังหวัดน่านไหม
ถนนลอยฟ้า
ถนนลอยฟ้านะครับ Let's go โอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงร้านซันฮาเรียบร้อยนะผมนี่ฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะที่เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับผม วิวสวยมากครับเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมา นั่งชิลๆนะกิน อาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะครับผม โอ้โหดูวิวฮะ
Once more, summer love, sweet joy. Where did you go? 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 Where did you go?
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
นี่ครับเพื่อนๆ
อะไร
พิซซ่าผมร้าน
ซันฮ
ซัน
ซัน
า
ฮา
ฮานะครับผม
อืม
ลองชิม
ต้องลองชิมดูนะผม
แบบไม่ได้ต้องปรุงนะ
บอกตัวเองด้วยนะ <laughs> นี่ฮะ
เยิ้มเยิ้มชีสเยิ้มเยิ้มเอาเข้าปากเลย
เยิ้มๆเลยครับ
เข้าปากเลย
ยังไม่ต้องปรุงนะแนะนำว่ายังไม่ต้องปรุง เป็นไง
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
อร่อยมากเพื่อนๆ เนี่ย
เนี่ย
คือแป้งนุ่มมาก นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นลูกพีชนะครับผมนี่ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับผมตรงนี้นะครับผม เนี่ย
อุ๊ยตาย
ปีแรกที่ทำได้ เจ้าของ
<laughs>
แนะนำร้านหน่อยได้ไหมครับ
ผมเป็นเจ้าของร้านนะครับ ชื่อสมศักดิ์นะครับ เป็นคนเกิดที่นี่ แล้วก็ เตี่ยก็เป็นคนจีนเนาะ เป็นคนจีนยูนานนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับแขกนะครับ ที่เดินทางมาจากข้างล่างเนาะขึ้นมาเที่ยวหากันครับ ก็มีลูกพีชนะครับ คือพันธุ์ใหม่เนาะผมเพิ่งจะทำได้ก็ดีใจ
อุ๊ยเก่ง
อยากจะแนะนำนะครับเผื่อ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะได้พบ โชคดีก็อาจจะได้ทานด้วยอย่างนี้นะครับเนาะ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับเพื่อนๆลูกพีชนะครับผม
แม่ชิมไม่ได้จ้ะ พริกสด ลูกแรกของปี
อากาศ
ลูกแรกของผลผลิต
อืม
อือหือ
อร่อยไหม
ไม่นะ
อร่อยนะ
อร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
แม่ แม่ตักให้
<laughs> แม่ติดใจ
แม่กลัวมันกระเด็นหาย เดี๋ยว
ล่าสุดแม่จะไม่เปิดร้านแล้วแม่จะนำเที่ยวละ
นำเที่ยวแล้ว
นะคะใครมาที่เมืองพร้าวนี่มีของ อร่อยอร่อยแล้วก็ปลอดสารด้วยนะคะ
อ่า
ให้ชิมอันนี้ เป็นลูกพีชเมืองพร้าวนะคะลูกพีชเมืองพร้าวพีชนะคะเมืองพร้าวอร่อยมาก ปลอดสารค่ะนี่ขนาดปลูกในกระถางนะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาชิม
ไม่เอามือรองด้วยเหมือนแม่
ลาเต้กันต่อนะเพื่อน
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ แบบเนี้ย
ๆวันนี้ผมรู้สึกว่าผม
หนึ่งสอง ค้างไว้
กินกาแฟไป
หนึ่งสอง
แก้วนี้น่าจะเป็นแก้วที่3แล้วนะฮะ
อ่า
นี่
อืม
อืม
ชิมกันเลยครับผม
อืม อืม
ที่สุด
ละมุนจริงพี่
เป็นไง
ลาเต้
ใช่ไหม
ละมุนละมุน
อร่อยไหม
อร่อย
มันไม่เหมือนที่อื่นนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาปลูกเอง
อืม
เขาหมักเอง
ครับ
คั่วเองทุกอย่าง
อืม
แล้วมันมีสูตรลับเฉพาะของเขาซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอน
อืม
อืม
อันนี้คือลับเฉพาะเลย
อืม
ผมแนะนำเลยครับผมถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยว ที่อำเภอพร้าวนะผมลองมาที่นี่ดูฮะ แล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง unseen นะผมที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้หรือพระอาทิตย์ขึ้นได้นะผมที่นี่นะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับอีกหนึ่ง unseen นะผมของอำเภอพร้าวนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะผมประทับใจมากนะผมก็คือได้ดูบรรยากาศสวยๆนะผมพระอาทิตย์ตกสวยมากนะครับผมโอ้แบบผมอยากให้เพื่อนๆมาดูจริงๆนะผมบรรยากาศตรงหน้าผมระหว่างหน้างานกับที่กล้องนะมันคนละ feel เลยนะผมบอกตรงเลยนะครับก็ใครที่อยากจะมานะก็สามารถมาได้นะผมที่เชียงใหม่นะผมอำเภอพร้าวนะผมแนะนำเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen เลยนะผมที่นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกก็ตามนะผมหรือพระอาทิตย์ขึ้นก็ตามนะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะผมวันนี้ผมประทับใจมากนะอย่างน้อยก็คือเราได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วนะผม happy แล้วหนึ่งวันนี้หนึ่ง happy จริงๆนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะต้องเตรียมตัวนอนอีกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเที่ยวอีกที่นะผมของวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะผมตั้งใจที่จะพาเพื่อนๆนะมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมกด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ Nueng InDy จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็รอติดตามนะผมลาก่อนครับผมบ๊ายบาย